ค่ะวันนี้นะคะคุณลุงเป็นไงบ้างเอ่ยมาถ่าย
โอ้โหจะบอกว่าเหนื่อยมากๆเหนื่อยร้อนแต่ดิฉันยอมดำยอมเหนื่อยค่ะเพราะว่าสนุกมากๆเลยวันนี้
ทำที่ ใช่ค่ะ บรรยากาศที่หาดปึกเตียนสวยมากเลยนะคะเอาดีกว่าเรามาคุยเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่าเรื่องที่หนุ่มๆทุกคนอยากจะรู้แน่นอนเลย
ค่ะ อ่า
เอาไปนว่า ให้ทายดีกว่าว่าหน้าอกไอติมครับอะไร
อุ๊ย ตายแล้วแรงให้ดิฉันทายเหรอคะ
อ่ะ ใช่แล้วให้คุณลุงทายดีกว่าว่าหน้าอกไอติมครับอะไรเอ่ย
อื มถ้าให้ทายน่าจะครับ ครับซีถูกไหมคะ
ครับC70ใช่ไหมคะ
<laughs>
ถูกต้องเลยนะคะว่าแต่ว่ามาทายกันว่ะดิฉัน
จะ พอค่ะอย่าทายดิฉันค่ะดิฉันเขินนะคะ
เอวค่ะเพราะว่าช่วงเอวคุณลุงสวยมาก
เอวโอเคเอวค่ะเอวค่ะ
เอวนี่โค้งงอนสุดยอดมากเลยไหนลองยืนโชว์ตัวสิคะ
ค่ะ เพียงโชว์ตัว
แต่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  เอานะคะดิฉันว่าเอวของคุณลุง25
ผิดค่ะ
อ้าว
ผิดค่ะ
ท่านเท่าไหร่อะคะเอวของคุณลุงเท่าไหร่เอ่ย
เฉลย เท่าอายุค่ะ
เท่าไหร่อะคะ
24ค่ะ
อ๋อ ตายแล้วมีบอกอายุมีบอกตัวเลขกันด้วยดีกว่า
แน่แน่นอนนี้แต่ว่าสเปคที่สาวๆทุกคนต้องมาเป็นอันดับหนึ่งก็คือ ต้องมีตังค์ค่ะ
ถูกต้องค่ะตังนี่คือมาก่อนเลย
ค่ะ อันที่สอง แน่นอนค่ะอันที่สองก็คือความรวยความรอ
ความความรอความรอกับเงินนะคะสาวๆคิดอย่างนี้เอาละค่ะหนุ่มๆทางบ้านก็
ความรอ ใช่
เอาไปเอาใจแฟนแล้วกันนะคะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวค่ะดิฉันอยากทราบว่าตอนเนี้ย หัวใจของคุณนี่ยังว่างหรือเปล่าคะ
ตอนนี้อ่ะก็มีคนคบอยู่คุยอยู่ใช่แล
เออนั่นนั่นน่ะครบครบครบ้ครบ
วก็มีบ้างแหมผู้หญิงหลั่นลาผู้หญิงอย่างพวกเราอย่าบอกนะคุณลุงไม่มีอ่ะ
ดิฉันไม่มีค่ะ
โอ้โหพูดได้ว่าโสดอ๋อไม่ได้มีคนเดียวเอางี้ดีกว่า
ไม่มีคนเดียว <laughs> ก็คุยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เคยคุยกับผู้ชายมากที่สุดกี่คน
มากที่สุดเหรอ ดิฉันว่าต้องยืมนิ้วค่ะ
ยืมนิ้วไอติมนับใช่ไหมเอาดีกว่าเอาแบบเยอะๆที่สุดเลยในช่วงหนึ่งคุยกี่คน
<laughs> จริงๆแล้วดิฉันก็ไม่ได้คุยไม่ค่อยคุยเยอะนะคะเต็มที่ก็สองสามคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสองสามคนนี่คือออกไปกุ๊กกิ๊กกินกาแฟกินขนมช้อปปิ้งกับเขาทุกคนเลยไหม
อ่าที่เขา เรียกกันว่าที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะที่มากกว่าแฟน
ที่มากกว่าแฟน
อ๋ออ๋อไม่ใช่น้อยกว่าแฟน
น้อยกว่าแฟนนี่คือกิ๊กป่ะคะ
กิ๊กเออประมาณนั้นก็คือแบบว่าเอาไปเฮค่ะ
ใช่ป่ะ มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟ
ใช
นเอาไว้ขำขำกรุบกริบใช่แล้วอ๋อสองสามคนนั่นเอง
่ค่ะแน่นอนก็ประมาณสองสามคน เอ่อคุณถามแต่ดิฉันคุณไม่เห็นเล่าถึง เรื่องส่วนตัวของคุณบ้างเลยเหรอคะ
เรื่องส่วนตัวเหรอ ก็มีอะค่ะก็บอกไปแล้วว่าคนคุยอยู่ก็มีบ้าง ส่วนสเปคเหรอสเปคก็แบบ ขอบอกเลยอะชอบพี่นิกกี้มากๆอะถ้าพี่นิกกี้ดูเทปนี้อยู่บอก
เพราะอะไรคะเพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
เลยนะว่าไอติมชอบมากไอติมปลื้มพี่นิกกี้มากๆปลื้มมาตั้งนานแล้ว
เพราะอะไรคะทำไมถึงชอบ
ก็แบบปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธกับฉายาพี่นิกกี้ไม่ได้เลยก็พี่นิกกี้9 นิ้วอะใครๆก็อยากจะริมลองเชื่อว่าไอติมพูดคำนี้ไปสาวๆหลายคนต้องคิดแน่เลยโอ๊ยว่าชอบพี่นิกกี้เหมือนกัน
ใครๆก็ชอบขนาดนี
ใช่อย่าบ้อกนะว่าใครๆไม่ชอบอ่ะพูดถึงพี่นิกกี้ผู้หญิงทุกคนก็
แน่นอนค่ะ
ต้องมีเก็บน้ำลายบ้างแหละอย่าว่าแต่ผู้ชายเลยเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็เก็บน้ำลายเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เหมือนกันแหละเห็นผู้ชายหล่อๆก็อยากจะเข้าหาอยากจะลองพิสูจน์ว่าแต่ละคนมันเป็นยังไง
พี่นิกกี้ พี่นิกกี้นี่ถือว่า perfect นะคะ
perfect มาก
หล่อ
อย่านะ
แถมแบบ
ไอติมจองแล้ว
จื๊ดๆ <laughs> เก้านิ้ว
ใช่แล้วค่ะ
อะไรแบบนี้ใครๆเขาก็แบบปรารถนาไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะ
อือหือ ใช่แล้วใช่แล้ว รวมทั้ง
เก้งกวาง
ชาวสีม่วงใช่ไหมเอ
อะไรแบบนี้ ชาว่สีม่วงหรือว่า
ยชาวสีม่วงใช่แล้ว
lady boy
ใช่แล้วนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะเรามาที่หาดปึกเตียนมีความสุขมากๆเราสองคนใส่บิกินี่ที่เราชอบกันอยู่แล้ว
อ่า ใช่ค่ะ
รู้สึกแม้ว่ามาทำงานเหนื่อยก็จริงนะแต่รู้สึกว่าคุ้มค่ากับการได้มาที่หาดปึกเตียนมากเลย
คุ้มสิคะ
ใช่แล้วเพราะดูบรรยากาศรอบๆนี้สิคะ สวยมากเลยดูทะเลก็สีฟ้าคลื่นลมโอ้โหสงบแถมรีสอร์ทที่นี่ยังสุดยอดมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็จะบอกว่า เราเหนื่อยก็จริงเรามาทนตากแดดแต่ว่าเราได้พาท่านผู้ชมเนี่ยเที่ยว
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะนะคะวันนี้นะคะก็หมดช่วงเวลาของเราแล้วนะคะ
หมดเวลาสนุกแล้วค่ะใช่ค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะแล้วมาพบกับสาวๆที่ใส่บิกินี่อีกมากมายในรายการ Bikini Too Please ค่ะบ๊ายบาย
I wanna be a billionaire so freaking bad.